สวัสดีครับมื้อนี้ พอกันครับคลิปแรกนะฮะ มื้อนี้จะพาไปหาเอี่ยนครับนี่คือเหยื่อนะฮะ เป็น ไส้เดือนครับ กับดินเหนียว มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ซับ ขี้กระเดือนนะครับให้เป็น ท่อนๆบ่เอาเละแห้งนะครับเอาพอ ให้ขาดเป็นจัก 3-4 ท่อนนะครับ สับวันนี้มาครับ ทีมงานนะครับ ทีมงาน วัยรุ่น หาเอียน ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเอาผสมดินเหนียวดินโพ่นปวกนะครับถ้ามีปวกแห้งดีครับ ก็ ขยำให้เข้ากันนะครับผสมน้ำนิดหน่อย เอามาน้ำ โอ้ย เอาเปิดนี่ โอเค อีก ผสมน้ำนะครับ คือเหมือน ขยำให้ดินเหนียวเละเลย
ก็หินเมื่อกี้
บ่
เออ บ่ สาม
เฮ็ดเหงื่อเฮ็ดเหงื่อ
สิ่งบ่เด้อ
นี่นะครับถึงไม้แล้วนะฮะ เดี๋ยวสิบอกวิธีใส่นะครับที่เบิ่งมาจาก YouTube นะครับ วันนี้ใส่ หาลังนะครับพร้อมเหยื่อสูตรเด็ดของเฮานะครับที่เตรียมไว้ เป็นไส้เดือนนะครับกับขี้ดินเหนียว มาลุยเลย ขั้นตอนแรกนะครับปั้นเป็นก้อน เป็นก้อนนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปอีก ขอบคุณนะครับวัยรุ่นจาก โอเค
มึงยืนมึงลูกพี่
อ้าวครับผม นี่ครับวิธีการใส่นะฮะ ของผมจะ เป็นสูตรของผมเองนะฮะแต่ว่า ตุ่มที่ใส่นะครับเป็นตุ่มที่สั่งมาจากในเพจในเฟซนะครับ ท่านสนใจกับพิมพ์หาในเฟซได้นะครับแต่ว่าผมจำชื่อเฟซเพิ่นบ่ได้แล้ว ครับหลังละ40 บาทครับ บ่แพงนะครับติดต่อเพิ่นได้นะครับ แต่ว่าจำชื่อ เจ้าของเฟซบ่ได้แล้ว นะครับ นี่นะเราได้ใส่ไปหลังหนึ่งแล้วครับ หลังต่อไปนะให้พรีเซนเตอร์ <laughs> เราได้ใส่นะฮะ เอาเลย วัยรุ่นหาเอียน เอามากมองได้ใส่เลย กวดเป็นแปลนเอามือกวด
อ่านอะไรอ่ะ อย่าเพิ่ง
หันง่าขึ้นถึง มันจุ่มโพด มันเลิกโพด ให้มันได้หายใจ
นี่เนาะ
ตื่นโพด ประมาณ กวดเป็นแปลนเลย
โอ้มองนี้ว่าต้องกลัวได้
ก็เขาใส่หมองหันเนาะ เอาลักมาปัก นะครับวิธีใส่ บาวนิกนะครับ อายกล้อง ครับ ผู้บ่าวสปป.ลาว เอา
นี่เอาไม่กูนี่
นี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันนะครับตอนนี้กำลังเร่งมือใส่อยู่นะครับ ทีมงานวัยรุ่น ครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงาน เอาใส่ไว้คืนนึงกับพ่อครับ เราสิมาเบิ่งว่า ผลงานเป็นยังไงครับ เอาพอกันไหมครับ เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นเวลา 6 นาฬิกานะครับ มาดูผลงานกันครับมื้อนี้ <coughs> มาดูผลงานกันนะฮะ วันนี้เราใส่ไว้5หลัง เป็นยังไงแน่นะครับที่ให้ ทีมงานลงไปนะครับให้วัยรุ่นลงไป ไปเฮายามที่หลังเลย อย่าเพิ่ง นี่ เอามาเบิ่งหลังแรกกันครับ ลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า นะฮะ เฮ้ยเหยื่อลอยนะเหยื่อลอยนะ มาเบิ่งครับหลังแรก <laughs> แห้วนะครับ เอาไว้อยู่บ่หรือว่า
เอาไว้
เอาไว้ เบิ่งถอดขึ้นมาอันนี้ หลังนี้ว่าโดนนะครับแต่ว่าสิใส่ไว้คือเก่ามืออื่นจังสิมาเบิ่งใหม่ เพราะว่าเคยใส่ ไว้2คืนนะครับมันจังถือ เอาเบิ่งหลังต่อไปกันเลยนะครับ
โอ้ยสูตรงามเลย
ครับเป็นหลังที่2นะครับ มาดูหลังที่2กันว่าจะมีแต้มหรือเปล่า อ้าว บ่โดนนะครับ <coughs> สองหลังแล้ว วืดไปแล้วสองหลัง ไอ้เขย่าเหยื่อนี่ โอ้ย หลังที่2ผ่านไปยังวืดอยู่นะฮะไปดูหลังที่3กันต่อเลยนะครับ มาดูหลังที่3กันนะฮะ ตัวนี้เหยื่อลอย มีตัวนะครับมีตัว
เอาได้
มีแต้มนะครับแต่ว่า ใส่ ง่ามครับใส่หน่อยอยู่ นะครับนี่ มี1แต้มครับผม โอเค เอาละครับมาเบื้องหลังที่4ครับผม อันนี้ก็เหยื่อลอยกัน แต่ว่าวืดนะครับมาดูใส่แบบนี้สั้น โอเค ไม่เป็นไร
ซุ่มใส่บ่เป็นก็อยากใส่
เอ้ยได้ครับ
กูยอมครับ
หลังนี้วืดไปนะครับ มาเบื้องหลังต่อไปกันเลย เอาครับมาเบื้องหลังสุดท้ายนะฮะหลังที่5ของวันนี้ จะมีตัวหรือเปล่าไม่มีนะ
สองคืนอะไรล่ะ
โอ้เอาเป็นว่า
สองคืน
โอเคนะครับ มื้อนี้บ่มานครับได้ ตัวเดียวครับ บ่เป็นหยังเดี๋ยว คลิปหน้า จะไปไม้ใหม่ให้เบิ่งนะครับ ฝากติดตาม รับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ